ที่อุดรธานีไปกันหน่อยวังนาคินดินแดนพญานาคราชเขาบอกว่าไปเจอกับนาคน้อยมาแวว นานๆจะมาทีนะนาคน้อยอ่ะ
เออ
อ่ะงั้นไปที่นี่ฮะเพราะว่าวันออกสลากแบบนี้คนมากันแบบว่าเพิ่มเติมคูณสองคูณสองกันไปเลยที่บริเวณลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดวังนาคินดินแดนพญานาคราชอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเหล่าบรรดาผู้มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคมากันตรงนี้แล้วตั้งโต๊ะบวงสรวงก็หลายโต๊ะนะเขาบอกว่ามีโต๊ะหนึ่งมาแต่เช้ามาก่อนใครเขาเลยมาจับมาจองพื้นที่เอาไว้เพื่อจะมาแก้บนครับถามหน่อยสิแก้บนเรื่องอะไรอันนี้นาคน้อยโผล่มาแล้วนะแก้บนเรื่องการที่ว่าไม่อยากไปต่างประเทศ
เอา
เออคนเรามันก็มีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะน้องใบตองคุณชิสานะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสุดท้ายไอ้ที่บนบานศาลกล่าวไว้เป็นจริงแฮะไม่ต้องไปต่างประเทศแล้วก็ดีใจเนาะขออะไรไว้แล้วได้ตามนั้นก็เลยต้องมาแก้บนครับและเมื่อมาแล้วนี่ได้เจอกับนาคน้อยมาอวดโฉมแล้วก็มาโชว์การร่ายรำแบบนี้เพราะว่ามีพ่อจ้ำชวการคำวรรษาเป็นพ่อจ้ำประจำคำชะโนดเป็นผู้นำในการทำพิธีแก้บนนะครับและที่พลาดไม่ได้อย่างที่เห็นนี่ให้ดูตั้งนานแล้วนะก็คือลีลาการร่ายรำของนาคน้อยนานๆจะมาทีหลายคนก็เพ่งเล็งไปที่มือของนาคน้อยและเมื่อได้ตามที่ต้องการแล้ว
อืม จ้ะ ค่ะ อืม
ก็มาโผล่ที่แผงลอตเตอรี่ตรงนี้เลยครับเขาบอกว่าไอ้เลขเด็ดเลขดังไอ้เลขตามนิ้วมือของนาคน้อยเนี่ยที่แบบว่า
ว้าว กรีดกราย
เออขายเกลี้ยงแล้ว
อุ๊ย
ไม่เหลือแล้วหาซื้อไม่ได้แล้ว
เออ เอาหา